สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากหยุดไปหนึ่งวันเนาะมาเริ่มกัน นับหนึ่งใหม่ครับลุ้นกันต่อวันนี้สำหรับฮานอย วี ไอ พี ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ และถ้าชอบไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ และที่สำคัญครับมีโฆษณาฝากไว้ให้ด้วยครับ ดูให้ด้วยครับ ฝากไว้ในใจเธอครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวาน แปดห้าสองแปดศูนย์ แปดห้าสอง สองไหลมากี่รอบติด หนึ่ง สอง สาม สี่ สองมาสองไหลมาสี่รอบติด แต่วันนี้ผมชอบเจ็ดครับ เกี่ยวไหม หนึ่งเจ็ดครับ สองเจ็ดครับ หกเจ็ดครับ แปดเจ็ดครับผม หนึ่งหก แล้วก็แปดหกครับ ร้อยมัดหกครับร้อยมัดหก ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับแล้วมาลุ้นกันเนาะตอนหนึ่งทุ่ม ครึ่งครับ ผมดูแป๊บนึงความสัมพันธ์กัน ของสามฮานอย สี่สอง แปดโอเคครับตอนนี้สามรอบหลังสุดหน่วยร่างของฮานอยพิเศษ ไหลฮานอย วี ไอ พี ครับ เมื่อวันเจ็ดสองสองมาสอง อ่าหน่วยร่างของฮานอยพิเศษครับสามรอบหลังสุด นี่ขอประทานโทษครับแป๊บนึงผมดูแป๊บนึงสี่เจ็ด สี่ ห้า แปด ห้าไม่เดินนะ <laughs> ขอประทานโทษครับไม่มามันหายไปหนึ่งรอบครับแสดงว่าไม่เดินเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับ